สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Best Living Chiangmai ค่ะ วันนี้นะคะเชียร์เอาบ้านชั้นเดียวที่คุ้มค่ามากๆนะคะ คุ้มราคาสุดๆ มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ในทำเลนี้ย่านนี้นะคะ บ้านโครงการนี้นะคะ คุ้มมาก เดี๋ยววันนี้จะคุ้มขนาดไหนรอติดตามชมกันนะคะ ตอนนี้ค่ะเรามาอยู่กันที่โครงการ Prime Royal House นะคะ อยู่ตำบลท่าวังตาลอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และก็การเดินทางจากโครงการนี้นะคะ ไปยังสถานที่ต่างๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานนะคะ อยู่เส้นหางดงนะคะ ไปแยกสะเมิงเนี่ย แปด กิโลเมตรนะคะ ถ้าจะไปแยกกองทรายนะคะ เพียง สาม กิโลเมตรค่ะ และถ้าจะไปสนามบินนานาชาติเชียงใหม่นะคะ เพียง สิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และโรงเรียนที่ใกล้ที่สุดนะคะ จะเป็นโรงเรียนนานาชาติคริสเตียนเยอรมันนะคะ เพียง เจ็ดร้อย เมตรค่ะ สำหรับบ้านในโครงการนี้นะคะ เขาจะมีทั้งหมดมากถึง สิบ แบบนะคะ ให้คุณเลือกค่ะ เลือกตามใจชอบได้เลยนะคะ ว่าชอบบ้านแบบไหน และก็วันนี้เราหยิบมาให้ท่านผู้ชมชมนะคะ เพียงหนึ่งแบบนะคะ ด้านหลังนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวบ้านวันนี้จะเป็นยังไงตามชีมาชมเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ด้านหน้าบ้านของเราแล้ว แล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปดูในตัวบ้านนะคะ อยากจะให้เห็นรอบๆโครงการกันนิดนึงนะคะ ฝั่งนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมองออกไปนะคะ จะเห็นว่าถนนหน้าบ้านของเราเนี่ยกว้างมากถึง เจ็ด เมตรเลยนะคะ แต่ว่าหน้าโครงการเนี่ยก็กว้างถึง แปด เมตรเลยทีเดียว เขาแบ่งถนนให้เรานะคะ กว้างมากๆเลย สามารถขับรถเข้าออกก็สบายเลยนะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ ที่ดินของเขาอะเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ หกสิบ ตารางวาค่ะ จริงๆมีต่ำกว่า หกสิบ ก็มีนะคะ แต่ว่าขายไปแล้วค่ะ ขายไวมากนะคะ ตอนนี้เล็กสุดนะอยู่ที่ หกสิบ ตารางวา แต่ว่าถ้าอยากได้มากกว่านี้นะคะ ก็มีถึง เจ็ดสิบ กว่าตารางวาเลยนะคะ และก็พื้นที่ใช้สอยค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตรนะคะ มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และก็ สอง ที่จอดทุกหลังจอดได้ สอง คันนะคะ และราคาขายนะคะ อยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าวันนี้นะคะ เราพาท่านผู้ชมค่ะมาชมเป็นบ้านตัวอย่างนะคะ ถ้าท่านผู้ชมอยากได้หลังนี้นะคะ ก็เพิ่มเงินไปอีก สองแสนสองหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะคะ เขาลดมาจากประมาณเกือบๆ สามแสน เลยนะ ของที่แต่งในบ้านจะได้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวชี้จะพาคุณผู้ชมไปชมกัน แต่ตอนแรกมาดูโซนนี้กันก่อนนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโรงจอดรถของตัวบ้านค่ะ เขาจะแถมเททรายล้างให้ทุกหลังเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็สามารถจอดรถได้อย่างที่บอกนะคะสองคันสำหรับหลังคาโรงจอดรถนะคะ ตรงนี้ก็ทำไว้เนียบมากๆเลยนะคะ ก็คือเขาตีฝ้าใส่ไฟอะไรก็คือสวยเลยนะคะ ส่วนฝั่งนี้ค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะเขาก็จะเป็นคล้ายๆกับแปลงริมสุดนะคะ แปลงมุมนะ ข้างๆเนี้ยมันก็จะมีพื้นที่ว่างเปล่าเนาะมันจะเป็นลำเหมืองสาธารณะไปแล้วนะคะ ข้างๆบ้านก็จะโล่งๆนะ และก็สนามหญ้าเนี่ยเขาก็จะปูให้ทุกหลังเลยค่ะ อย่างหลังนี้ก็จะมีพื้นที่สนามหญ้าข้างบ้านนะคะกว้างๆแบบนี้เลย อ่ะเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปชมอีกฝั่งหนึ่งกัน แต่ว่าเดี๋ยวอยากจะให้ดูบ้านตัวอย่างอีกอีกจุดหนึ่งนะคะ อย่างที่เราบอกว่าบ้านโครงการนี้เขามีให้เลือกหลายแบบเนาะก็อย่างด้านหน้าหลังนี้นะคะ ก็จะมีอีกแบบหนึ่งเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงมุมเลยนะคะเนี่ยค่ะ แปลงมุมสุดนะคะ ราคาก็ใกล้เคียงกันนะคะ อาจจะต้องรีบมาสอบถามทางโครงการนิดหนึ่ง มาดูฝั่งนี้กันบ้าง ด้านหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้เททรายล้างเพิ่มมานะคะ ด้านหน้าบ้านยาวไปเลย แล้วก็หลังนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีต้นไม้ให้ต้นหนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีสนามหญ้าที่เขาปูเลาะไปตรงนู้นอีกนะคะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมขึ้นไปชมในบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ เดินขึ้นเป็น step ตรงนี้ขึ้นไปนะคะ และหลังนี้นะคะก็มี digital door lock ให้ด้วยนะคะ จากที่เราเดินเข้ามาในโครงการนี้นะคะ อย่างแรกเลยที่เราจะสัมผัสได้ก็คือบ้านหลังใหญ่มากๆเลย ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นบ้านชั้นเดียวค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเขาอะทำเพดานไว้สูงถึงสามเมตรเลยนะคะ มันเลยทำให้บ้านชั้นเดียวของเราเนี่ยจะรู้สึกว่าไม่ได้ร้อนนะคะอ่าเข้ามาปุ๊บนะคะ พื้นที่ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะมีโซฟานะคะ หลังนี้ค่ะก็คือถ้าคุณซื้อบ้านตัวอย่างหลังนี้ก็จะได้ทุกอย่างที่เห็นในคลิปไปหมดเลยนะคะ อย่างจุดแรกเลยก็จะเป็นโซฟาตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินเข้ามาอีกนิดนึง ตรงนี้จะเป็นมุมทานอาหารค่ะ แต่ว่าถ้าผู้ชมอ่ะอยากจะเพิ่มโต๊ะรับประทานอาหารในครัวก็ได้นะคะ ครัวเขาใหญ่มาก เดี๋ยวชีจะพาไปชมนะ โอเค ก็จะได้โต๊ะรับประทานอาหารสวยๆแบบนี้นะคะ สี่ที่นั่งค่ะ พร้อมกับ built-in ผนังต่างๆ อย่างที่คุณเห็นนะคะ สวยมากเลย อันนี้ก็จะเป็น built-in พวก sideboard นะคะ วางทีวงทีวีค่ะ ก็จะมีตู้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่เลยมีเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ก็คือแอร์ตัวนี้จะให้ไว้ด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ เห็นไหมคะ มีผ้าม่านทั้งหลังนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นม่านทั้งแบบม่านโปร่งและก็ม่านทึบค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาชมโซนฝั่งนี้กันก่อนเนาะ ขอแบ่งโซนนะคะ เป็นฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะคะ เดี๋ยวมาโซนนี้กันก่อนตามมาเลยค่ะ ฝั่งด้านนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอน Master Bedroom นะคะ เดี๋ยวชี้พาคุณผู้ชมเข้าไปชมข้างในกันเลยดีกว่า สำหรับห้องนอนนะคะนี่เลยค่ะเขาแต่งหัวเตียงไว้สวยมากๆเลยนะคะแถมห้องนอนนะคะยังกว้างมากอีกด้วยค่ะพื้นที่ทางฝั่งด้านซ้ายและก็ด้านขวามือของชีนะคะก็คือพื้นที่สำหรับเอี้ยวตัวลงนะคะกว้างๆเลยและเตียงตรงนี้นะคะเป็นเตียงหกฟุตค่ะเขาก็จะแถมตัวนี้ให้ด้วยนะคะก็คือทั้งชุดผ้าปูหมอนอะไรต่างๆเนี่ยค่ะก็คือให้มาด้วยนะคะกับราคาที่ชีบอกว่าเพิ่มไปอีก สองแสนสองหมื่นสองพัน บาทและมากไปกว่านั้นนะคะเขาจะติดตั้งมุงลวดให้ด้วยนะคะก็คือจะมีมุงลวดแบบนี้ค่ะรอบบ้านเลยนะคะ ดีมากเลยอ่ะอันนี้นะคะและฝั่งด้านหลังตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องแต่งตัวเดี๋ยวพามาชมค่ะ ตรงนี้นะคะเขาทำเป็นซุ้มโค้งนะคะเพื่อที่จะแบ่งโซนค่ะโซนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นโซนห้องแต่งตัวนะคะหรือว่า walk-in closet นั่นเองอันเนี้ยเขาก็ทำตู้ built-in ไว้ให้เราแล้วนะคะ ส่วนฝั่งนี้ค่ะเขาก็ทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะให้เราค่ะเป็นแบบ built-in เลยนะนี่เลยมีแบบลิ้นชักให้ด้วยนะมีกระจกบานใหญ่นะคะที่แบบใส่ไว้ให้เรียบร้อยเหมือนกันฝั่งด้านหลังตรงนี้จะเป็นห้องน้ำในตัวค่ะตามมาชมกันค่ะ สำหรับห้องน้ำเขานะคะสุขภัณฑ์เนี่ยเขาก็ใช้ของ American Standard นะคะมีอ่างล้างหน้าอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็แบ่งโซนนะคะเป็นโซนเปียกโซนแห้งเดี๋ยวพาไปดูโซนเปียกกันนิดนึง สำหรับโซนเปียกนะคะเขาก็ทำเป็น step ลงมานะคะแล้วก็ทำ slope ไว้อย่างดีเลยนะคะแล้วก็ฝั่งด้านนี้ค่ะตรงนี้ก็จะมีที่วางแชมพูทำไว้ให้เรียบร้อยเสร็จสรรพเลยคือแบบดีมากๆเลยนะคะเหมือนคิดแทนให้เราแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราออกจากห้องนี้นะคะแล้วไปชมห้องอื่นๆกันต่อค่ะ สำหรับบ้านโครงการ Prime Royal House แห่งนี้นะคะก็บริหารงานแล้วก็พัฒนาโดยบริษัท Prime Property สองศูนย์หนึ่งแปด จำกัดนะคะซึ่งบริษัทนี้นะคะเขาคร่ำหวอดอยู่ในวงการอสังหาถึง สิบสอง ปีเลยนะคะก็ทำบ้านมาหลากหลายโครงการนะคะแต่ละโครงการก็มีมากกว่า สิบ หลังทั้งนั้นเลยนะคะและสำหรับโครงการนี้เขาก็จะขึ้น สี่สิบ หลังแต่ว่าอย่าช้านะคะอย่าชะล่าใจนะคะเพราะว่าตอนนี้จองไปแล้วเกือบครึ่งหนึ่งแล้วนะคะและอย่างที่บอกค่ะในเมื่อเขานะคะบริหารแล้วก็ดำเนินการมามากถึง สิบสอง ปีเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ไว้ใจเขานะคะในเรื่องของการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์การก่อสร้างอะไรต่างๆเนี่ยมั่นใจได้เลยนะแล้วก็ในเรื่องของบริการหลังการขายด้วยเหมือนกันค่ะเขาก็จะมีบริการหลังการขายดูแลให้ตลอดเลยนะคุณผู้ชมคะนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีรับประกันบ้านให้อีกด้วยนะคะมาถึงสองปีเลยค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในห้องครัวแล้วนะคะซึ่งครัวนะคะเขาก็ทำเป็นบานเปิดปิดแบบนี้ค่ะเพื่อที่ป้องกันกลิ่นนะคะเวลาเราทำครัวหนักเนาะกลิ่นมันก็จะไม่ไปรบกวนนะคะด้านนอกค่ะ และในส่วนของโซนนี้นะคะก็จะมีนี่เลย มีเคาน์เตอร์ครัวนะคะแถมให้ทุกหลังเลยนะคะมีซิงค์ล้างจานบานซิงค์อะไรใส่ไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็ตรงนี้จะเป็นทางออกไปยังโซนซักล้างค่ะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมออกไปดูกันนิดนึงเนาะ โซนซักล้างของเขาค่ะจะทำเป็น step แบบนี้ลงมานะคะ แล้วก็เราสามารถเดินออกมาแล้วก็ตากผ้าอะไรต่างๆได้ มีแท้งน้ำแล้วก็ปั๊มน้ำแถมให้ด้วยค่ะ โอเคคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรากลับเข้าไปในตัวบ้านแล้วก็ไปดูโซนอื่นๆกันต่อค่ะ เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชมอีกโซนหนึ่งกันดีกว่าอยู่ทางด้านนี้ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าเขามีแบบให้เลือกนะคะมากถึงสิบแบบเลย แต่ว่าบ้านเนี่ยเขาเริ่มลงกันไปแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นบ้านที่พร้อมอยู่เลยนะคะ หรือว่าในอนาคตถ้าคุณอยากจะได้แบบบ้านสั่งสร้างนะคะ อยากได้แปลงหันหน้าไปทางทิศเหนือทิศใต้อะไรอย่างงี้นะคะ ก็มาเลือกก่อนก็ได้นะ โอเค ฝั่งด้านนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพาไปชมห้องนอนที่สองกันก่อนอยู่ด้านนี้ค่ะ และห้องนอนนี้นะคะเขาใส่วอลเปเปอร์นะคะมาเรียบร้อยแล้วนะ จริงๆอ่ะทั้งหลังเนี่ยเขาใส่มาครบเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีผ้าม่านเนาะทุกจุดเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องถัดมานะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นห้องน้ำกลางค่ะ ห้องน้ำกลางอยู่ด้านนี้ สำหรับห้องนี้นะคะนี่เลยเขาจะใส่สุขภัณฑ์เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ตรงอ่างล้างหน้าก็จะเป็นตู้แขวนน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะโซนเปียกนะคะจะอยู่ถัดมาด้านในนะคะทำสเต็ปไว้อย่างดีเลยนะคะ ตรงนี้ช่องสำหรับอาบน้ำนะคะ ก็กว้างพอสมควร แล้วก็แถมยังมีโซนที่วางสบู่แชมพูทำไว้ให้เรียบร้อยอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวห้องถัดไปนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นห้องนอนห้องสุดท้ายตามมาเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ห้องนอนห้องสุดท้ายนะคะ ห้องนี้นะคะก็สามารถวางเตียงห้าฟุตได้นะคะ และก็สำหรับโครงการนี้ค่ะ เป็นโครงการที่ไม่มีค่าส่วนกลางนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะมาพักอาศัยหรือว่าซื้ออยู่ที่นี่นะ ก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของจะต้องจ่ายค่าส่วนกลางอะไรนะคะ แถมที่สำคัญนะคะ โครงการนี้ค่ะเดินทางสะดวกนะคะ ไม่ว่าคุณจะ ถ้าอยู่กันเป็นครอบครัวนะคะ บางท่านทำงานหางดงนะคะ บางท่านทำงานแถวโซนสารพีหรือเส้นซูเปอร์นะคะ ตรงนี้ค่ะมันสามารถไปได้ทั้งสองทางเลยนะคะ ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปสรุปจบกันที่ด้านหน้าบ้าน โอเค เดี๋ยวไปเจอกันด้านหน้าบ้านเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับหลังนี้คุ้มคุ้มกันไหมคะ คือเทียบราคาแล้วนะคะ ในโซนนี้นะ ก็คือบ้านหลังนี้เนี่ยก็คือราคาดีจริงๆค่ะ ได้มากถึง หกสิบ กว่าตารางวา แต่ว่าราคาไม่ถึงสองล้านห้านะคะ ถ้าเป็นแปลงอื่นที่ไม่ใช่บ้านตัวอย่างนะคะคุณผู้ชมคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้บ้านตัวอย่างสวยๆแบบนี้ก็อย่างที่บอกเลยนะคะ ก็เพิ่มเงินไปเพียง สองแสนสองหมื่นสองพัน บาท เขาลดราคามาจากเกือบเกือบ สามแสน แล้วนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบบ้านที่ชิ เอามาให้ชมกันนะคะ แต่ว่ายังไม่จบนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ เราจะ insert ภาพแบบบ้านนะคะ แบบอื่นๆ อีกสัก สองสาม แบบไปเป็นน้ำจิ้มให้คุณผู้ชมนะคะ อย่าลืมรอชมกัน และถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากจะแวะมาชมโครงการนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อนะคะ มาที่เซลล์ฝ่ายขายเบอร์ข้างล่างตรงนี้ได้นะคะ และก็คลิปหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปชมกันที่ไหนนั้น อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ